บ่เห็นหยังนะ
You know, baby,
มันมืด
คืนนี้เราพากันนั่งแหงนฟ้ามองดาว นับดาวกันจนถึงเที่ยงคืนนะคะ
Right inside
ก่อนที่จะแยกย้ายกันเข้านอนค่ะ
You are in his territory. That
เห็น
เออคุกเอียง
คุกไข่ดาว
นี่
แคมปิ้งไข่ดาว โอ้
อาหารเช้าของวันนี้ค่ะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าที่
บอย
วินเฮมหรือว่า
Home cooked boy.
วินเดม campground นะคะ อยู่ห่างจากบ้านมาดามติ้ง สี่สิบห้า นาทีเองค่ะ ขับรถ
โอ้ทิศตะวันออกอยู่ทางบนเนาะว่าเมื่อคืนแนมหาอยู่ไสทิศตะวันออกอ๋อสารพัดประโยชน์ฮันเตอร์กลับมาได้อย่าไปเด้
มันก็มันบ่นั่นบ่ย้านมันแล่นอันนี้มันบ่ไปไสยามันบ่ได้ไปเออ
อยู่ในป่าเนาะ บ่ได้ไปเฮือนเขาเจ้าเนาะ ไปเฮือนเขาเจ้า
บ่ได้บ่ให้มันไปหาเขามันบ่เป็นอันนี้
ไปยาก
อันนี้ก็คือหมูกรอบนะคะ
เนี่ยผักนี่เดี๋ยวเจ้าก็บ่เห็นผักติ
มันไปเห็นยังมืดเว้ย
<laughs>
บ่ได้เอาตะเกียง
บ่แม่นมืดดอกจะเมา จะเมา
บรรยากาศเช้านี้นะคะ คุณผู้ชม ที่ลานกางเต็นท์วินแฮม หรือว่าวินเดมนะคะ ออกเสียงได้สองแบบนะคะ พวกเราก็มีเต็นท์ใหญ่ๆกันสามเต็นท์เหมือนกันเลยนะคะ คุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมคะ เต็นท์ขนาดนี้นะคะ นอนได้เก้าคนเลยค่ะ แต่ว่าสำหรับมาดามติ้งแล้วมีกันสองคนกับหมาหนึ่งตัวนะคะ สะดวกสบายค่ะ คุณผู้ชมลุกนั่งยืนท่วมหัวเลยค่ะ
เตาไฟอยู่นี่คักๆยับออกแน่สิถ่ายรูปเตาไฟ
อ่ากระต่ายหัวนำล่ะ
บ่บ่รอ
นั่นแหละเห็นบ่จะมีอันน่ะของเบียร์อีก
<laughs> บ่รอ
จะมีฟองเบียร์อีกเลย
บ่รอ เอามันมันบ่คืออยู่สเปรย์เล็กสเปรย์เล็กบ่เป็นแบบนี้เด้เนาะเอาตื่นแล้วบ่ <laughs> โอ้ไปยากมาว่าแม่นเฮาก็สิตื่น
มาดามติ้งจะพาคุณผู้ชมเดินชมบรรยากาศรอบๆแคมป์กาวนะคะ
บรรยากาศเช้านี้ค่ะ วินแฮมแคมป์กราว ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ
เช้านี้อากาศสดชื่นมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม เรามากางเต็นท์อยู่กลางป่านะคะ แล้วก็มีแม่น้ำโบลิเวอร์ ไหลผ่านด้านข้างๆที่ campground เรา ตั้งอยู่นะคะ ตอนนี้ สมาชิก ในแคมป์ของพวกเราก็ กำลังรับประทานอาหารเช้ากันอย่างอร็ดอร่อยนะคะ
ยามเช้า
มาทานอาหารเช้าด้วยกันนะคะ
ต้องมาเรียนต้องมาหนาหนาเรียน
ทานอาหารเช้าเสร็จนะคะ มาดามติ้งก็จะพาฮันเตอร์ เดินออกกำลัง รอบๆ campground ที่เราพักนะคะ
Come go that side ไป
ความสุขของเขาเลยล่ะ ฮันเตอร์ เดินสำรวจป่ารอบๆลานกางเต็นท์นี้นะคะ ลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะคุณผู้ชม มีสนามเด็กเล่นด้วยนะคะ สุดยอด เลยค่ะ
Go over กลับมา ไม่ไป กลับมา
เดินมาไกลแล้วค่ะ ฮันเตอร์ก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ หอบแหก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 เลยค่ะ
ดูฮันเตอร์ มาเดินออกกำลังเช้านี้ค่ะ มาแคมปิ้งกัน ไปกลับบ้าน เอ้ย กลับเต็นท์ ปีนี้เรามาเร็วกว่าปีที่แล้วนะคะ ไร่ข้าวโพดตรงนี้ยัง ยังไม่โต ยังไม่สูงนะคะ เรามากางเต็นท์ตรงจุดนี้นะคะ ปีที่แล้ว แต่ปีนี้ ปีนี้เต็มแล้วตรงนี้ ไม่ ฮันเตอร์เหนื่อย ปีที่แล้วเรามากางเต็นท์ตรงจุดนี้ค่ะ แต่ว่าปีนี้เราย้ายเข้าไปข้างใน ไป ไปเถอะไม่ ไป มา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 
คุณผู้ชมคะ สำหรับคลิป นี้คงยุติลงเพียงแค่นี้นะคะ
Go ahead. <laughs>
ติดตามชมได้ในคลิปต่อไปนะคะ จะเป็นตอนรับประทานอาหารเที่ยงกันนะคะ เราจะทานอะไรกันบ้างก็
ไอ้
ติดตามชมกับมาดามติ้งในคลิปต่อไปนะคะ
I think so กุ้งไข่ละตัวนี้นะมันตัวน้อยๆ
ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กับมาดามติ้งด้วยนะคะ